ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะฮะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผมปีใหม่ไทยเรานะฮะ ใครที่กลับบ้านก็ใครที่ไปเที่ยวหรือว่ากลับบ้านเกิดหรือ หรืออยู่กับบ้านเฉยๆก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับโควิด พยายามรักษาระยะห่างก็พอครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดครับแต่ถ้าเป็นมาก็นะถ้าเป็นมามันก็เป็นหนักมันก็น่าจะทรมานแต่ถ้าเป็นเบาก็เหมือนไข้ธรรมดาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ไม่เคยเป็นนะฮะแต่อะไรที่มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวหายใจไม่ค่อยออกมันก็คงไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ฮะเอาละครับจังหวะนี้ก็เป็นเกมแรกเลยนะฮะที่เข้ามาเล่นก็ได้ที่หนึ่งอย่างงงๆไปครับทูๆไทยๆไปตัวสุดท้ายเรียบร้อยฮะเกมที่สองนะฮะก็มาเกาะสวรรค์เช่นเคยนะฮะล้มลุกคลุกคลานยิงไปได้ก็เจ็บไปบ้างนะฮะ <coughs> ตัวสองเพื่อนเข้ามาช่วยนะครับเอา เอ็ม พี สี่ สูงปาดชาร์จสกัด เอ เค แต่ไปล็อกตัวดาวนะฮะจังหวะนี้วิ่งเข้าชาร์จจะทำยังไงมาปึ๊บเพื่อนวิ่งออกไปทางด้านซ้ายแล้ว <coughs> สามครับ เอ็ม พี สี่ ศูนย์ชาร์จไปเกือบดาวครับตั้งไอ้วอลปุ๊บนี่ปาดไปอีกโอ้โหสุดยอดไปเลยว้ามาที่โรงเก็บโรงเก็บเครื่องบินเอ้ยอะไรนะอูเรืออูเรือเกมนี้เจอ <coughs> rank master นะครับตัวสุดท้ายแต่ว่าภาพมันภาพมันตัดไม่ครบเนี่ยเนี่ยตัวสุดท้าย clan ลุงท็อปนะฮะ rank master ปาดหัวเข้าไปแตกให้หัวใจไปทีนึงโผล่ออกมาแตกปักปักอ้าวกระโหลกไม่ work เลยนะ <coughs> เดี๋ยวกระโหลกออกแม่งนะนี่ฮะเกมที่สองนะครับมานิคมรกร้างนะครับเกมนี้ก็มาพวกวิชาหมัดเมานะฮะนี่ครับถูๆไทยๆไปแต่ก็ชนะได้ครับมาแก๊งพี่บิลลี่เขาครับกับเพื่อนๆเขาราชาราชาฝันสลายฮะราชาขี้เมาตอนนี้เอาฟาร์มาสสามขีดนะครับแล้วก็เป็นเล่นเป็นซองควงครับปกติผมจะไม่ค่อยจับซองควงฮะถ้าใครสังเกตหลายๆคลิปผมน้อยมากที่จะจับซองควงครับแต่ตอนนี้มัน nerf มาแล้วแต่เป็นซองช้าแล้วที่ผมเกลียดเกมนี้ก็ได้ที่หนึ่งไปเหมือนเดิมนะฮะใครก็อย่าลืมไปทำบุญหรือไม่ก็ส่งน้ำพระในบ้านนะฮะได้เป็นสิริมงคล เกมนี้เป็นไงบ้าง ชนะไหม ไม่มีใครรู้ฮะ ชนะที่ถูๆไถ่ๆไป ตัวสุดท้ายเดี๋ยวพี่บิลลี่ก็เก็บ นี่ครับ เกมที่สองฮะ เกมที่สามเกมที่สี่อะ มาในอะไร แดนชำระบาป อืม ฮะ ดาวไปครับ มันเอารถชนเห็นไหม อืม ผมได้จังหวะพอดี ได้มูฟเข้าวงด้วย ผมไปทางสะพานนะฮะ นี่เนินเทพตรงบราซิเลีย เราปาดมา ส่วนใกล้จะสุดท้าย ของจะที่หนึ่งนะครับ ชิงอันดับแล้ว เหลือเก้าคนนะ ก็จะอยู่ทาง โซนบ้านเหลืองนะครับ เอาละฮะ วิ่งไป วิ่งครับวิ่ง ก็จะ นี่ ล้มลุกคลุกคลานครับ ช่วยกันช่วยกัน support นะฮะ ทางไอวอลไป ชุบมาเฟียขึ้นมาฮะพี่แจง คอย เขาเรียกอะไร คอย ผมลืมแล้ว อะไรสแนปยิง เออ คอยสแนปยิงนี่ เราก็ปาดยาวไปครับ ช่วงนี้ ผมได้ยินเสียงคนอ้อมมาอยู่ด้านหลังสะพานนะฮะ นี่จังหวะนี้ได้ยินพอดี ดีนะเขา เล่นไม่เก่งไงหนูแต่มาอ้อมนี่ตัวท้ายครับ เกือบตายครับ เจอซองชาร์จแบบนี้ แล้วดูระยะนะ ร้อยเมตรยังโดนอ่ะ โอ้เกินอ่ะ จี เอ็ม แม่ง แม่งเชียร์แต่ซองชาร์จนะ ถ้าพูดถึงแล้ว ไอ้เหี้ยปืนลูดอะไรแม่งไม่ค่อยใส่ เอส เอ็ม จี นี่แบบเหมือนเมียน้อยอ่ะ อืม ไอ้เหี้ยลูกซอง ลูกซองเหมือนเมียหลวงอะเห็นเอามาทีไรอะ มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยอะ โกงๆทั้งนั้นเลย ซองควง ซองเจ็ดนัด แล้วนี่มาซองชาร์จ ยุคนี้เป็นซองชาร์จอีก ไอ้เหี้ย จบไปฮะ เกม เกมที่สี่แล้วมั้ง ใช่ป่ะ ก็มาในนิคมรกร้างนะฮะ อันนี้ป่าดาว ป่าดาวอ่ะ ไม่ดาว ไอวอลสวยเนาะ ไอวอล พี โอ วี อะไร สวยจังนะ วี โอ พี พี โอ วี โอ วี พี เออ อะไรช่างมันเถอะ เนี่ยจังหวะนี้ผมจะให้ดูนะครับ ดูระยะนะ อันนี้เขายิงมาจากทางประมาณ ถ้าผมจำอะไรท่าเรือหรือเปล่า นะ เนี่ยระยะไกลมากเลยนะอย่าดูดูเขายิงโดนนะเนี่ยเขาอยู่ไกลมากเลยนะ ผมนึกว่าโปรดูดูสะกิดรอยแดงขึ้นมาเห็นไหม รอยขีดแดงๆขึ้นมาตลอดเลยอะซึ่งระยะไกลแล้วพ้นแล้วนะ พ้นเนินแล้วนะก็เนี่ยยังยิงโดนเห็นไหมครับทุกคน ผมมองไม่เห็นเขานะผมนึกว่าโปรจริงๆนะ หรือพวกเล่นคอม นะฮะนี่ถูๆไถๆมาให้น้องชุบให้คนนี้ชุบนะฮะ ตอนนี้ก็วงจะสุดท้ายแล้วมาปามบาป ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ แค่ผมกลางร่มก็ชนะแล้วครับไม่ต้องถึงมือผมนะฮะ แล้วผมนึกว่าเกมนี้มีโปรเพราะว่าผู้เล่นมันต้องมีแบบมีสายคอม อยู่ใน อยู่ดีอะครับ สายคอมน่าจะกลับมาเล่นกับกับมือถือได้แล้วนะผมว่า ดูระยะอย่างเมื่อกี้มันไม่น่ายิงโดนนะผมว่า มันเกินอ่ะมันไกลโพดอ่ะไกลเกินอ่ะไม่กระโปแล้วล่ะไอ้เหี้ย ทีอย่างเงี้ย จี เอ็ม ไม่จับ ไม่แบนทีแบบไอ้แค่พูดคำหยาบคาย โดนแบนกันโดนนู่นอะไรไม่รู้ เอ เอฟ เค กัน หมดตัวไปหมดเลย ที่โปแบนจับไม่ได้เหมือนผู้ร้ายนะตำรวจกับโจรนะ มันก็ต้องเกิดเหตุก่อนแหละมันถึงจะมีจับได้อะ มันไม่เกิดเหตุมันไม่มีคนรายงานไม่มีคนฟ้องร้องมันก็มันก็ไม่ได้จับเออล่ะ อืมมันก็ไม่แปลกหรอก นี่ครับ <coughs> ตอนนี้เหลือห้าคนนะครับ ทีมเราเหลือสองนะครับ ก็ตัดสินใจไปชุบเลยฮะมีเหรียญเยอะครับคนนี้มี สามพันสองร้อย เหรียญ ข้างในมีตัวนั่นน่ะเห็นไหมปาบปาบตายวอถามว่าโลกไหมไม่ได้โลกครับแต่โดนกดดันเยอะเกิน ไอวอมีเท่าไหร่ไม่พอหรอกตรงนี้ คลิปนี้ก็ประมาณเจ็ดนาทีก็น่าจะดูกันมันอยู่กินข้าวไปบ่นไปดูไป ด่าไอ้โต้งกากไปอ่าฮะ ฝากกดไลค์ส่งหนังโป๊ให้ผมดูบ้างนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบลงแล้วล่ะอีกไม่นาน นี่ดูปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ดาวไป นี่ครับมาเฟียอ่านี่สาวๆเข้ามายิงกันอยู่บนหลังคานะครับด้วยปืนพกนะครับ หลังจากที่เราชุบไปนะฮะ มันกันเลยครับสองต่อหนึ่งเป็นไงเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนขุนเลี้ยวอ่ะ โอเคคลิปนี้จบแล้วยังไงก็ ดูแลสุขภาพดีๆโควิดรักษาระยะห่างนะฮะอย่าไปคุยใกล้กันนะฮะ ใครที่มีแฟนก็นอนอย่าเพิ่งไปนอนเอากันนะครับไม่ใช่ว่าเป็นโควิดอ่ะผมอิจฉา โอเคบ๊ายบายครับผม